เร่มาไวงมาไรวิ่งมาวิ่งมาไรวม่มาไงมไรไิ่งมไ่งมาไรไม่มนไรว่มาไร่มไรวิ่งมไรวิ่งมไรว่มไ่มไ่งมาไรว่งมาไร่งมาไิ่งมไ่งมาไรวิ่งมาไ่ไมาไรว่มาไร่มไว่มาไว่มไ่มไว่มาไ่มาไวิ่งมไว่มาไิ่งมาไิ่มาไวิ่งาไนว่มาไิ่งมว่มาไิ่งมาไ่าว่ม่ไ่ นี่ไหนอ่ะระวังนี่หรือเปล่านี่หรือเปล่าไอ้เหี้ยชิวทองไม่อินชิวทองไม่อิเินนเลยเเลิอิเนนนเอินเเเ Vĩnh hạn đấy